สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ต้มยำกุ้งTV ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้จะพาไปดูข่าวล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับวิธีการลงทะเบียน เพื่อรับเงิน 5,000 บาท เยียวยาแรงงานฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับเพื่อนๆจำนวนเงิน 5,000 บาทที่เราจะได้รับนี้นะครับ มีไว้เพื่อช่วยเยียวยาแรงงานนอกระบบประกันสังคมนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ตามไปดูกันเลยนะครับ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยปลัดกระทรวงการคลังได้ออกมาตรการดูแลและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับเพื่อนๆ ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่ 2 แรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับ ซึ่งจะมีการสนับสนุนเงินช่วยเหลือคนละ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนนะครับเพื่อนๆ เพื่อเยียวยาแรงงานลูกจ้าง ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคม จากการปิดที่เสี่ยงตามประกาศชั่วคราวนะครับจำนวน 3 ล้านคนกันเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ 2 ลงทะเบียนออนไลน์นะครับ ตรวจคุณสมบัติผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2563 นี้นะครับ ข้อ 3 เงินเยียวยาจะถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารภายใน 5 วันนะครับเพื่อนๆ หลังจากการลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ และทางช่องของเราก็จะใส่ลิงก์ลงทะเบียนเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนกันได้เลย และถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องเรานะครับเพื่อนๆ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ